ช่วงกระบี่ท้าชิง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กระบี่มือหนึ่งมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับแหมแล้ววันนี้ผมต้องออกเดินทางอีกแล้วครับ เพราะเห็นคลิปวิดีโอในอินเทอร์เน็ตแหมคนนี้ครับมือหนึ่งของเราสามารถเสียบลูกชิ้นได้ไวไวมากไวจนผมทนไม่ได้ ต้องออกมาพิสูจน์ถึงที่เนี่ยแหละครับ
พี่นี่เป็นคนถ่ายคลิปพี่มูซาใช่ไหมเนี่ย
อ๋อครับอ๋อมูตาน้องชายผมเอง ผมก็ลองถ่ายคลิปดู แล้วก็ส่งไปไม่นึกว่ามันจะดังขนาดนี้โอ้มันเก่งมากพี่มันจิ้มไวสุดๆเลย
โอ้ยพี่รับโทรศัพท์ไม่หวั่นไม่ไหวเลยทุกวันเนี่ยสมเป็นกระบี่มือหนึ่งจริงๆ ไม่ได้โม้
สำหรับกระบี่มือหนึ่งที่เราเดินทางไปหาเขาในวันนี้ เขาคือ มูซา
จะเริ่มเลยนะครับ
ที่แจ้งเกิดได้อย่างเปรี้ยงป้างมากกับคลิปการจิ้มลูกชิ้นเร็วขั้นเทพ ที่พี่ชายเขาได้ถ่ายเองกับมือ ด้วยการโชว์จิ้มลูกชิ้นจำนวน 40 ลูก ในเวลาเพียง 10 วินาที ชนิดที่คนผ่านมาและซื้อลูกชิ้นนั้น พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เร็วเกิน
ลุงไม่เคยเห็นอะไรเร็วขนาดนี้ครับ
ความเร็วในการจิ้มลูกชิ้นของพี่มูซานี่แหละครับทำให้การขายลูกชิ้นของเขามีความแปลกและเหนือชั้นกว่าร้านขายลูกชิ้นทั่วไป ความเร็วในการจิ้มลูกชิ้นของพี่มูซานั้นหาตัวจับยากมากครับ ถึงขนาดที่ลูกค้าเข้ามาซื้อ ยังไม่ทันจะหยิบเงินเขาก็จิ้มเสร็จแล้วละครับ โอ้โหดูสิครับ
เสร็จแล้วน้อง
เอ้าเสร็จแล้วพี่ โอ้ยไม่ได้หยิบตังค์เลย
ทำไมพี่ถึงสามารถจิ้มลูกชิ้นได้เร็วขนาดนี้ครับพี่
อ๋อครับผมทำตั้งแต่เด็กแล้วครับผมก็ประมาณ10 กว่าปีอะครับ ก็เวลาเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาขายของมันจะไม่ทัน ก็เวลาขายไม่ทันลูกค้าก็ต้องไปร้านอื่นอย่างนี้ผมก็มาฝึกว่าผมต้องทำให้เร็วให้เร็วที่สุด จนผมมาทำเร็วที่สุด จนแบบลูกค้าแบบว่ามองหันไปมองที่อื่นหันมามองผมแล้วก็ บอกว่าเสร็จแล้วเหรอครับ
และนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของฉายา มูซาหัตถ์พระกาฬ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหมูซาเปล่ะครับเนี่ย
ครับผม
จับมือหน่อยฮะจับมือหน่อย โอ้โหนี่ดังนะเนี่ยออกคลิปอะไรเนี่ยคนดูจะเป็นแสนแล้ว จิ้มลูกชิ้นไว
ครับผม
อันนี้เรียกลูกชิ้นหรือเรียกไส้กรอกฮะ
ไส้กรอกครับผม
อ๋อไส้กรอกเรียกลูกชิ้นไม่ได้
ได้เหมือนกัน
เอาได้เหมือนกันจิ้มไวเลย1 นาทีจิ้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ครับ
ผมไม่เชื่อผมดูคลิปแล้วผมไม่เชื่อไง ตัดต่อเปล่า
ไม่ครับผม
ไม่ตัดต่อ
ไม่ครับ
มาถึงที่นี่ต้องมาพิสูจน์ที่นี่ที่ไหนเนี่ยวัดหนองจอก
วัดหนองจอกครับผม
อันนี้เป็นงานอะไรฮะ
เป็นงานวัดครับผมประจำปี
งานวัดแหมอยู่วัดก็ต้องงานวัด <laughs> งานประจำปีที่วัดก็มาขายทุกปี
ครับผมทุกปี
ขายที่ไหนบ้างขายที่ไหนบ้าง
ขายตามงานอย่างเงี้ยนะครับงานมินบุรีบางแสน
อ๋อที่เขาจัดแบบ ตลาดแบบนี้นะขายกันอย่างเงี้ยนะ
ครับผม ครับผม ครับ
โอ้โหขายมากี่ปีแล้วอย่างเงี้ย
13 ปีแล้วครับผม
จิ้มอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
13 ปีอุ้ยตายพอๆกับอายุเราเลยนะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องมาพิสูจน์ว่าจิ้มไวจริงหรือเปล่าแหมผมทำงานทีวีผมก็ตัดต่อหรือเปล่ามันพิสูจน์ไง
ครับ
พร้อมไหมวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
อ่ะพร้อมเดี๋ยวพิสูจน์เดี๋ยวพิสูจน์
แต่ยังไงก็ตามครับระดับกระบี่มือหนึ่งอย่างอันเสี่ยวอ้วนคนนี้ล่ะครับมาที่จะขออาสาไปปราบเซียนสักหน่อยเพราะวันนี้ผมเตรียมภารกิจไว้มากมายจะลองดูซิว่าถ้าพี่มูซาเจอ2 รุม 1จะเป็นยังไงและการจิ้มลูกชิ้นเร็วของเขาจะทำได้หรือไม่ถ้าต้องเจอกับการล็อกกุญแจมือ และภารกิจแรกของเราในครั้งนี้แน่นอนครับว่าผมอยากจะเห็นกับตาตัวเองว่าเขาทำได้เร็วอย่างในคลิปหรือไม่โดยเราจะลองจับเวลาสัก1 นาทีดูสิครับว่าเขาจะทำได้กี่ลูก
เอาละครับคุณผู้ชมครับแหมมาถึงบททดสอบแรกกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยววันนี้ครับจะให้มูซา จิ้มไส้กรอกใส่ถุง ผมมีอุปกรณ์จับเวลามาด้วย1 นาทีจะจิ้มได้กี่เม็ดแล้วก็จะจิ้มปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ถุงจะใส่กี่ถุงครับ
ใส่ประมาณ3 ถุงครับ
ประมาณ3 ถุงอ๋อ เอาละครับอุปกรณ์จับเวลาของเราพร้อมแล้ว1 นาทีนะมูซานะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ3 2ไปครับมูซาไปเลยครับโอ้โห โอ้ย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 มันจะจิ้มนิ้วไหมครับมูซา โอ้โหไวจริงๆครับ โอ้โห โอ้โหตอนนี้15 วินาทีไปแล้วครับผ่านไป1 ถุงโอ้โหมาถุงที่2แล้วครับมาแล้วครับไปไวขี่ซ้ายด้วยครับขี่ซ้ายปุ๊บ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 โอ้โห สิงขี่ซ้ายไปเร็วเลยครับผ่านไป จะ30 วิแล้วครับ30 วินาทีครึ่งนาทีผ่านไปแล้วโอ้2ถุงแล้วไปเร็วมากปุ๊บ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 นี่รบกวนไม่ได้นะครับอาจจะจิ้มพลาดโดนนิ้วตัวเอง2ถุงผ่านไปแล้ว ถุงที่3มาแล้วครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแหมมีไม้เฉพาะถุงด้วยเอาจิ้มไปปุ๊บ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  โอ้โหไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เอา50 วิไปแล้วครับ8 7 6 5 4 3 2หมดเวลาโอ้โห เร็วมากเร็วมากแม่มีเสียงปรบมือด้วยเป็นยังไง
ดูสิครับคุณผู้ชมจิ้มได้มา3ถุงกับอีกครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเอ้าเราลองมานับกันดูสิครับว่าจะได้กี่ลูก
10 11 12 13 14 15 16 17 8 9 20
โอ้ยนับจนเหนื่อยแล้วยังไม่หมดเอ้าจิ้มได้เร็วจริงๆดูเหมือนว่าความเร็วของเขาจะสมคำร่ำลือจริงๆครับ
9 40 9 90
เอาละครับเหลือแค่นี้แล้วนับต่อดีกว่า130 137 138 139 140 140ผ่านแล้วไปนะครับ141 142 143 144 145 146 ลูกโอ้ย สุดยอด เอาละครับคุณผู้ชมแม่ตะกี้เห็นฝีมือของมูซาไปแล้วเร็วจริงๆผมมาถึงที่นี่ก็ไม่ได้น้อยหน้าครับจะมาท้าเขาแข่งสักหน่อยแต่ด้วยสันดานโกงแบบผม <laughs> ตัวต่อตัวใครจะไปสู้ล่ะหาอาสาสมัครดีกว่าอาสาสมัครครับมีใครพร้อมจะมาช่วยผมรู้ไหมฮะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาป่ะเอาป่ะมีใคร
ดีกว่า
ไหนฮะ โอ้ยมาเอาละแหมเป็นไงล่ะเห็นไหมแผนการผมนะแบบคนเดียวเราไม่สู้อยู่แล้วเราต้องรุมนะอ่ะทีนี้เดี๋ยว2 รุม 1 2 รุม 1ไหวไหมมูซาไหว ไม่สะทกสะท้านเลยเหรอโอ้กลัวหน่อยดินี่เขาก็เซียนเหมือนกันนะ น้าชื่ออะไรครับ
ยาซีนครับ
ยาเซงโอ้โห ยาอะไรนะ
ยาซีน
ยาซีนอ๋อนะยาซีนเคยเสียลูกชิ้นไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเอาละครับแหมผมก็หาอาสาสมัครดีเหลือเกินไม่เคยเสียมาก่อนด้วยอ่ะไม่เป็นไร2 รุม 1เราได้เปรียบอยู่แล้วเดี๋ยวทีนี้จับเวลาเหมือนเดิม1 นาทีดูซิว่า2 รุม 1จะทำอะไรกับมูซาได้หรือไม่ติดตามชม
เอาละครับและตอนนี้ลูกชิ้นพร้อมคนก็พร้อมเราไปลุยกันเลย
ลุย เอาละเอาละเอาอย่านะอย่านะเร็วนะเร็วนะ เอา
เฮ้ยไม่นะทำไมพี่มูซาถึงจิ้มได้เร็วขนาดนี้ต้องแอบดูว่ามีเคล็ดลับอะไร อ๋อ พี่มูซาใช้ไม้จิ้มเสร็จแล้วก็กระแทกลงถุงไปเลยไม่ได้เอามือรูดออกเหมือนคนอื่นนี่เอง
อ้าว อ้าวอ๋อใส่ถุงใส่ถุงถุงโอ้โห เอาไว้นะครับ
ทำไมเราลองทำบ้างแล้วก็ทำไม่ได้เนี่ย นี่เป็นการแยกประสาทที่เหนือชั้นจริงๆ
อะไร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  อะไรดึงเสื้อดึงเสื้อดึงเสื้อ โอ้โหดึงเสื้อดึงเสื้อ โอ้ยน่าภูมิใจ เป็นไงฮะเป็นไงฮะ1 นาทีของสองคนเป็นไงฮะ แต่อย่าดูของพวกเขานะครับ
คุณผู้ชมดูสิครับความเร็วของพี่มูซานั้นเป็นจังหวะเดียวกันเลยนะครับ มือและสายตาประสานกันโดยไม่วอกแวกทำให้แม้ว่าผมจะโกงแล้วโกงอีกแบบ2 รุม 1ผมก็สู้ไม่ได้ มันเจ็บใจจริงๆนี่ขนาดภาพ slow motion แล้วนะครับเนี่ยยังเร็วขนาดนี้แต่หลังจากที่ผมสังเกตความเร็วของเขาก็ทำให้ผมรู้เคล็ดลับแล้วครับ <laughs> พี่มูซาใช้จังหวะการเคลื่อนไหวของมือที่ค่อนข้างกว้างครับ ทำให้มือของเขาขยับได้อย่างคล่องแคล่วและนี่ล่ะครับคือที่มาของภารกิจต่อไปที่ผมจะให้พี่มูซาทำ
คุณผู้ชมครับ2 รุม 1ก็ยังทำอะไรมูซาเขาไม่ได้ แต่คราวนี้ผมไม่ยอมแล้วครับผมเตรียมอุปกรณ์พิเศษมา แวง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 นี่ <laughs> เป็นยังไงครับอุปกรณ์ชนิดนี้มันจะทำให้เขาพ่ายแพ้ยับเยิน <laughs> จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน มาโดนจับในข้อหาเสียบลูกชิ้นไว ล็อกเข้าไป เอาให้ถนัด โอเคไหม โอเคนะเอาละ
การล็อกด้วยกุญแจมือซึ่งมีระยะห่างของข้อต่อที่กว้างเพียงแค่2ห่วงหรือว่าราวๆ2 เซนติเมตรครึ่งเท่านั้น ซึ่งต่างจากเดิมที่มือของเขาต้องกางออกราว10 เซนติเมตรในการจิ้ม <laughs> ล็อกสักขนาดนี้เดี๋ยวก็เสร็จเรา
เอาละคราวนี้ไม่พลาดแหมเรื่องการโกงนี่ขอให้บอกอ่ะพร้อมนะครับ ไปครับอ้าวโอ้โหไม่ฟังกันเลย อ้าว นะ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ยดูสิครับคุณผู้ชมแม้ว่าผมจะจับเขาใส่กุญแจมือเพื่อลดระยะเวลาความเร็วในการตวัดข้อมือระหว่างการจิ้มแล้วแต่เขาก็ยังสามารถจิ้มได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ผมไม่ยอมหรอกนะครับจะลองสู้ต่อไป
เบียดเข้าไปกระแทกเข้าไปกระแทกเข้าไปไอ้ หัวแต่กระแทกเขาไม่เสียบ เอ้ย ถุงหมดอีกแล้วโอ้โห ดึงเสื้อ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 ดึงดึงเฮ้ย เฮ้ย ถือว่าสุดยอดมากครับคุณผู้ชมผมต้องขอยอมเขาจริงๆล่ะครับเพราะไม่ว่าจะโกงแบบ2 รุม 1ก็แล้ว ใส่กุญแจมือก็แล้ว ก็ยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้โอ้โหอย่างนี้ต้องขอซีโรราบให้กับเขาคนนี้ล่ะครับ มูซาเจ้าของฉายามูซาหัตถ์พระการ
กระบี่มือหนึ่ง